ที่อยากจะรู้ว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยในเรื่องของการจ้างงานเป็นยังไงบ้าง แต่หลาย ๆคำถามนะเวลาที่เขาเข้าเข้ามาสมัครงานนะบางทีก็จะ เชื่อว่าจากอันนี้จากผู้ประกอบการเคยแชร์ ก็สิ่งที่เขาถามทุกๆคนจะถามว่าเงินเดือนเท่าไหร่เพราะแน่นอนทุกคนต้องอยากได้ผลตอบแทนที่สูงขึ้น แล้วก็ อยากที่จะเหมือนกับว่า จริงๆจริงๆมันก็มีเทรนด์ว่าอยากที่จะ hop ไปเรื่อยๆ hop เปลี่ยนงานไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะ up รายได้เนาะค่ะแล้วก็แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยบริษัทหลาย ๆ บริษัทเนี่ยเขาเปิดกว้างมากขึ้น เปิดกว้างที่จะให้พนักงานเนี่ยสามารถที่จะ ปรับ skill ของตัวเอง แล้วก็ไม่ใช่ปรับ skill ก็คือเรียกว่าคนไหนที่สามารถ deliver ตัวผลประกอบการหรือว่า business result ได้มากกว่าคนอื่นเนี่ยหลาย ๆ บริษัทยุคนี้บริษัทยุคใหม่แล้วเนี่ยเขา ก็จะมีการปรับเงินเดือน หรือมีการเลื่อนตำแหน่งให้แม้ว่ากระทั่งเป็นเด็กยุคใหม่เพราะเด็กบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าโอ้กว่าเขาจะไต่เต้าได้ไปถึงระดับ senior อาจจะเป็นไปได้ยากเดี๋ยวนี้เนี่ยหลาย ๆ บริษัทเนี่ยเปลี่ยน approach ที่จะมามองในเรื่องของ performance คือมามองในเรื่องของ ผลงานมากขึ้น แล้วทำให้โอกาสของเด็กยุคใหม่ในการเติบโตเนี่ยเป็นไปได้เร็วขึ้น แต่ ผู้สมัครงานหลาย ๆ คนยังเลือกทางเดินที่จะ hop ไปเรื่อย ๆ เปลี่ยนเพื่อ up เงินเดือน ซึ่งพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราก็ได้ได้ feedback มาเหมือนกันว่า ไปถึงจุดหนึ่งคุณจะติดอยู่แค่นี้แหละ มันจะติดอยู่จุดหนึ่ง แต่ว่าเราก็จะมีคำแนะนำไปเนาะหลาย ๆ เอช อาร์ ก็เคยมีบอกบอกว่าเอ๊ะ เราควรจะแนะนำนะว่าจริงๆถ้าเกิดเขาเขาลงทุนในเวลากับบริษัทใดบริษัทหนึ่ง เข้าใจบริษัทนั้นได้มากขึ้นเนี่ยแล้วโชว์ผลงานได้ออกมาเนี่ยเขาอาจจะได้อะไรในสิ่งที่เขาอาจจะไม่ได้เคยได้จากการที่ hop ไปเรื่อยๆก็ได้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยมาจาก policy ของบริษัทที่ การรับพนักงานใหม่แน่นอนค่ะ ต้นทุนมันสูงกว่าการที่จะ retain พนักงานเก่าอยู่แล้ว ก็เป็นอะไรที่หลาย ๆ บริษัทเนี่ยอยากจะยึด strategy อันนี้เอาไว้นะคะ ก็อันนี้เป็นภาพรวมนะคะของเรื่องของ เรื่องของการจ้างงานในตลาดในช่วงปีที่ผ่านมา ปี สองพันยี่สิบสี่ อันนี้ต้องบอกว่าแล้วปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นยังไงบ้างผ่านมาครึ่งปีนะคะ ต้องบอกว่าเรายังไม่ได้มีตัวเลขมา แชร์ให้ฟังณวันนี้ แต่ในภาพรวมทั่วไปสามารถบอกได้ว่ายังมีการจ้างงานเกิดขึ้นตามที่คาดการเอาไว้จริง ๆนะคะ แล้วก็ เรียกว่าจำนวนของ job posting ก็เพิ่มสูงขึ้นจากปีที่ผ่านมานะคะ ฉะนั้นเนี่ยในแต่ละเดือนเนี่ยจะมีแต่อาจจะขึ้นขึ้นขึ้นลงลงในแต่ละเดือนไม่เท่ากันนะคะ ก็อาจจะมีความ การคาดการณ์ณตอนแรกเราคาดการณ์ว่าอาจจะมีการเติบโตที่สูงกว่านี้แต่เรายังคิดว่าครึ่งปีที่ผ่านมาอาจจะ soft ลงกว่าการคาดการณ์นิดนึงแต่ไม่ได้หมายความว่าลดลงน้อยกว่าปีที่แล้วนะคะคือถือว่าสูงขึ้นมาแต่ว่านิดหน่อยนะคะก็อาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงปีแรกเราก็ต้องมาดูว่าในครึ่งปี สองพันยี่สิบสี่ ที่เหลือเนี่ยตลาดของไทยเป็นยังไงบ้างซึ่งปกติแล้วเนี่ยประมาณช่วงต้นปีจะเป็นช่วงที่เราจะเห็นเรื่องของคนเปลี่ยนงานค่อนข้างเยอะแต่ว่าใน เราก็เริ่มเห็นสัญญาณว่าในช่วงประมาณก่อน quarter สุดท้ายก็มีเหมือนกันที่จะมีเกิดการเปลี่ยนงานฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาดูอีกทีว่าในหกเดือนที่เหลือเนี่ยสถานการณ์การจ้างงานของประเทศไทยจะเป็นยังไงบ้างเราก็คาดหวังว่าการเกิดขึ้นของธุรกิจใหม่ๆการเติบโตการขยายสาขาหรือการ expand ธุรกิจ อื่นๆในตลาดของบ้านเราเนี่ยจะช่วยให้การจ้างงานเนี่ย เพิ่มมากขึ้นนะคะ เพื่อให้ทันกับ หลายๆบริษัทที่อาจจะย้ายฐานฐานการผลิตไปที่อื่นแต่จริงๆทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกค่ะตอนนี้อาจจะขอย้ำให้กับทางผู้สมัครงานณตอนนี้หรือคนว่างงานที่ยังไม่มีงานทำหรือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการ ปิดตัวหรือจากการย้ายฐานการผลิต กลับมาดูงานในตลาดไม่ได้ไม่มีนะคะมีเยอะแยะเลยแต่ว่าคุณจะเลือกงานนั้นหรือเปล่าและนายจ้างจะเลือกคุณหรือเปล่าอันนี้คือ เป็นหน้าที่ที่ ผู้สมัครงานเองเนี่ยอาจจะต้อง up skill re skill เพื่อให้เราเหมาะกับความต้องการของตลาดจริงๆในขณะที่นายจ้างเองเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยอย่างที่บอก JobsDB ใช้ เอ ไอ ในการ match คนนะคะถ้ามีโปรไฟล์อยู่ในระบบอยู่แล้วเนี่ย นายจ้างเนี่ยเขาผู้ประกอบการเนี่ยเขาสามารถคือจริงระบบจะ recommend ให้นายจ้างเลยว่าคนเหล่านี้มี skill ที่ตอบโจทย์กับ งานที่นายจ้างเนี่ยกำลังหาอยู่ฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่า ถ้าอยากให้ตัวเอง เป็นที่ต้องการอย่าลืม up skill re skill เข้าไปดูว่า คุณสมบัติ job ต่างๆที่เขาเปิดประกาศรับสมัครอยู่ตรงนี้ต้องการ skill อะไรบ้างแล้วปรับตัวเองให้ได้ตามนั้นแล้วเชื่อว่าโชคดีจะเป็นของทุกท่านค่ะก็วันนี้ขอฝากไว้เท่านี้นะคะก็เดี๋ยวยังไงในรอบหน้าพอเรามีการ release ตัวข้อมูลใหม่ก็หวังว่าจะได้มาแชร์กับทุกท่านอีกทีแล้วก็แน่นอนเรามีการแชร์กับสื่ออยู่แล้วค่ะขอบคุณมากๆค่ะ